พี่เป็นอสอเฝ้ารอรักน้องคงไม่อยากเห็นใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้นอนหนาว ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา พี่คอยปกป้องยังอาถรรพ์ คุ้มครองหมู่บ้านท้องถิ่น หน้าที่ต่ำต้อยด้อยเพียงดิน เพื่อพินอย่าพึ่งนินทา ได้แต่แอบมองจ้องดอกฟ้า วาสนาไม่มี น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจิบน้อยสมกันแล้วนี่อสอจนจนคนอย่างพี่นั่งรถ จี เอ็ม ซี สิบล้อหน้าอายคงไม่ สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่คนต่ำต้อยโดยศึกษาน้ำตาต้องเช็ดหัวเขา แบกปืนตะเวนทั่วป่าเขาทุกคนใครเล่ามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาเฝ้าลำเค็ญเห็นใจพี่นิดคน ดี ดนตรีแล้วนะคะ น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจิบน้อยสมกันแล้วนี่อสอจนจนคนอย่างพี่ นั่งรถ จี เอ็ม ซี สิบล้อหน้าอายคงไม่ สบาย ไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่คนต่ำต้อยโดยศึกษาน้ำตาต้องเช็ดหัวเขา แบกปืนตระเวนทั่วป่าเขาทุกคนใครเล่ามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาเฝ้าลำเค็ญเห็นใจพี่นิดคน ดี เพลงอะไรอีกนะคะเพลงอะไรอีกนะคะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะคะเพลงอะไรอีก อู้ร้องไห้กับเดือนนะคะเพราะนะคะเพลงนี้นะคะ ร้องไห้กับเดือนนะคะ ร้องทุกบทนะคะแต่ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมนะคะ ร้องไปเลยนะคะไม่ได้ไม่ต้องซ้อมไม่มีการซ้อมนะคะ เจออะไรก็ร้องเลยนะคะ สมัยเป็นวัยรุ่นเนาะเพลงนี้นะคะ เคยฟังมาเนาะ เคยฟังมาแล้วนะคะถ้าถ้ามัน ถ้าไม่ได้ทำทำนองยังไงขอโทษด้วยนะคะมองดูเดือนเห็นตื่นให้ใจคิดถึงที่รักจะสาวนารำพึง คิดถึงคนรักบ้านนา พอใครลืมกัน สาบานก็ลืมสัญญาโปรยให้หลงคอยท่า ลับลาไม่กลับแม้เงา เคยคลีคลอพโนเดินเล่นกับน้องครั้ง อยู่นาเมื่อเดือนสิบสองเมื่อตอนลมล่องข้าวเบา เพื่อนหา อุ้ยมันมันไวนะคะเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่านะคะเพลงนี้ไวนะคะร้องไม่ทันนะคะเอาใหม่นะคะ เห็นอย่างนี้มันไวเนาะร้องไม่ทันนะคะ เดี๋ยวร้องใหม่นะคะ เราต้องร้องให้ไวๆหน่อย มองดูเดือน เห็นเตือนใจให้คิดถึงที่รักจ๋าหนุ่มนารำพึงคิดถึงน้องครานบ้านนา พอไกลลืมกัน